บ่แล้วดอกพี่น้องว่าสั่นเพิ่นว่า ยายบุญอาบน้ำอาบท่าแล้วฟ้าวบ่ได้ทาฮอดแป้งแต่งหน้าแล่นออกไปส่งของ นุ่งเสื้อนุ่งผ้าแล้วแล่นออกไปส่งของเลยพี่น้องกลับมาก็เลยสิมาแต่งหน้าเด้บาดนี้ บ่แม่นแต่งหน้าดอก สิมาทาแป้งทาครีม อาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว หน้าสดๆแล้วบัดนี้ทาแป้งก่อนทาครีมก่อนพี่น้อง นี่ครีมตั้งแต่ ยายบนทามานะคะพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ยายบนใส่มาตลับนี้เป็นตลับที่3นี่ ตลับที่3มันจะเป็นเนื้อแบบนี้เด้อพี่น้อง บ่ได้ทาหลายดอกพี่น้อง เขาเล็บเจ้าของ เป็นเหลืองๆเหรอพี่น้อง เดี๋ยวเขาจังค่อย เกลี่ยให้เขา เกลี่ยให้เขาหนาฮะ ผิวหน้ายายบนนี่สิออกแบบว่ามีเลือดมีฝาแน่ดิมีอันก็ว่ามีเลือดมีฝาด <laughs> มีเลือดฝาด เพราะว่าผิวยายบนกับผิวยายอ่อนนี่สิบ่คือกัน ยายอ่อนแล้วจะเป็นคนขาวเหลืองนะคะ แต่ว่ายายบนจะเป็นคนที่ผิวสีแทนนะแม่พี่น้อง ผิวสองสี เวลาทาหยังลงไปจะออกแบบว่า คล้ายๆคนปัดหน้าปัดตาปัดแก้มสินะ อันนี้ถ้าสมมติว่าเฮาออกแดดเด้เอาอันนี้คือทาแล้วบ่ทาแป้งมันสิเหลี่ยมม่องๆมันสิใส จังซี่ล่ะ อันนี้คือเฮาบ่ทาแป้ง บัดนี้ถ้าออกแดดเด้ยายบนสิใส่แบบใดยายบนจะใส่คู่กับตัวนี้เด้อพี่น้อง เป็นรองพื้นกันแดด ที่หาซื้อได้ง่ายมากตามเซเว่นเนี่ยพี่น้อง เนี่ยตัวเนี่ย ตามเซเว่น มันจะเป็นรองพื้นเพราะว่าหยังเขาจะทาแป้งเขาจะทาแป้งทับตัวนี้เด้ กันแดดไว้พร้อมเป็นรองพื้นกันแดดพี่น้อง นี่เห็นปะ มันจะกระจ่างขึ้นทันที ใส่แบบนี้เกลี่ยเลยยายบลน่ะบ่ได้เอา แนวเกลี่ยยากคือเพิ่นดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ แต่งไป เล่นหนังเล่นละครเล่นหมอลำ <laughs> ประมาณนี้ว่าพี่น้องว่า ลูบไปแน่น้ำคอน้ำหยัง ง่ายๆนี่แหละการแต่งหน้าของยายบลแต่ละมื้อ นะ แต่งส่ำนี้เด้อบ่ได้อีหยังมากมาย ไปส่งครีมมาแล้วบัดนี้ชุดหนึ่งแล้วบัดนี้ หลายเจ้าอยู่หลายออเดอร์อยู่ ให้ลูกสาวทางบ้านส่งให้ซอยนำ วันนี้เจ้าของก็ทางนี้ก็สะดวกทางนี้ก็ส่งทางนี้นำ มันนี่มันแต่กี้มัน แต่กี้มันจะเป็นแบบนี้เลยเด้พี่น้อง จะมีรอยตีนการอยย่นแบบนี้เลยแต่ตอนนี้ถ้าเฮาบ่ พยักหน้าขึ้นขยักหน้าขึ้นมันก็จะบ่เห็น แต่กี้บ่หาแต่ เฮ็ดจังซี่ <laughs> มันก็เห็นแต่เดี๋ยวนี้จังต้องเฮ็ด ย่นหน้าจังซี่จังสิเห็นนะคะ ร่องแก้มร่องน้ำหมากนี่ก็ ตื้นขึ้น พี่น้องก็ตื้นขึ้น บัดนี้เฮาก็สิ พอเฮาทาตัวนี้แล้วแม่นบ่ พอทาตัวนี้แล้วปึ๊บเฮาก็จะ ทาแป้งทับแป้งทับก็แล้วแต่สะดวกของไผเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักใส่ยี่ห้อใดก็ใส่ไปแต่ยายบลใส่ของจุลีพรนะคะของจุลีพรสั่งมา2ตลับ2เบอร์บัดนี้ก็ลืมเลยลืมเอามา บัดนี้พอเฮาปะแป้งเข้าไปนะคะความแบบเหลี่ยมม่องๆสิมันก็สิ กลมกลืนกันไปมันก็สิเซาเหลี่ยม เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องแตกต่างจากเมื่อกี้บ่ ยายบลบ่ได้ทาหยังมากมายดอก คิ้วนี่ก็บ่ได้เขียนดอก คิ้วมันเป็นคิ้ว สักถาวรมาแต่โดนแล้วพี่น้อง เป็น10ปีแล้วเป็น10ปีแล้ว แต่พ.ศ. เท่าไหร่ แต่พ.ศ. 2540 เอ้ย5 พ.ศ. 2557คิ้วยายบล แต่เป็นดีเจ แต่สมัยเล่นวงดนตรี น่าเห็นบ่พี่น้อง มันก็สิ บ่เหลี่ยมมงมงตัวบัดนี้เห็นบ่ คิ้วนี่คันเฮาอยาก เสริมอยากเอาอันนั้นมาเสริมต่อเติมเป็นสี น้ำตาลจักน้อยก็ได้เด้พี่น้องเอาสอมาเขียนเติมจักน้อยเป็นสีน้ำตาลจังซี่ก็ได้ เห็นบ่เจ้าเหลี่ยมเหรอ คันเฮาบ่ เอาแป้งทามันก็สิใสแม่นบ่ใสด้วยธรรมชาติของเขา บัดนี้ถ้าเฮาอยาก ให้หน้ามันมีสีสันแม่นบ่พี่น้อง ให้หน้ามีสีสันมี ออร่าหน่อยนึง ออร่าหน่อยนึงยายบลก็สิปัดตัวนี้ ยายบลก็จะปัดตัวนี้โอ้มาแมน ปัดตัวนี้ ยายบลก็จะปัดตัวนี้นะคะ เด้ เอาล่ะพี่น้อง สีสันขึ้นไหม สีสันขึ้นมาทุกคน กระจ่างขึ้นไหมคะ น่ะเรียบร้อยบ่บัดนี้ หน้าก็จะเหมือนมีสีสันมีออร่าขึ้นมาทันที โอเค เอาละซ้ำนี่ ถ้าอยากทาขอบตาบอกเดี๋ยวยายบลจะติดขนตาให้เบิ่ง นี้ เดี๋ยวยายบลจะติดขนตาให้เบิ่งพี่น้อง เด้อโอ้ยผู้ใดบ่นั่นมาดอก นี่พี่น้องยายบลใส่ขนตา <laughs> แปลกไหมคะ โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ คนแก่ใส่ชุดไทยมายืนรำอยู่ข้างถนน แค่นี้แหละค่ะ โอเคนะคะพี่น้อง ยายบนแต่งตัวให้ดูแล้วแต่งแค่นี้นะคะยายบนแต่งแค่นี้ สวยได้แค่นี้ค่ะทุกคน เมื่อกี้ไปส่งของเคอรี่บ่ได้แต่งบ่ได้หยัง อาบน้ำแล้วมัดผมกระจุกแลนออกไปเลยเพราะว่าฝนมันลิ้นเด้พี่น้อง ฝนลิ้น ดวงใครดวงมันแล้วกัน โอเคบัดจ้าบัดนี้อะ สำหรับใครที่สนใจอยากได้ครีมนะคะครีม ตัวนี้เลยนะคะเฮอร์เบิล ครีมขมิ้นเฮอร์เบิล ตอบโจทย์ได้สำหรับหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระนะคะสนใจสั่งได้กับยายบนหรือกับลูกสาวยายบนเดี๋ยวยายบนโอนออเดอร์ให้ลูกเองก็ได้นะคะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็คือสั่งมาได้เลย แล้วถ้าผู้ใดออกแดดนะถ้าหาครีมรองพื้นกันแดดบ่ได้นะคะหากันแดดไม่ได้ นี่ง่ายๆบ้านมุเจ้านี่ก็สิมีเซเว่นอยู่ตัวเนาะ เข้าเซเว่นนี่ซื้อได้เลยนี่ตัวนี้นะคะถูกๆราคาเท่าได้เองนี่30หรือ40กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนั้นเลยนะ ใส่ควบคู่กัน เวลาเฮาทาครีมตัวนี้แล้ว เฮาสิออกแดดเฮาก็เอาตัวนี้ทา แล้วก็ทาถ้าบ่มีแป้งทับนะสำหรับใครที่ไม่ใช้แป้งทับนะสามารถใส่แป้งฝุ่นน่ะแป้งเด็กน้อยอ่ะ ที่ว่าแป้งเด็กน้อยอ่ะพี่น้อง เอามาทาแปะๆลูบๆแค่นั้นเพราะมันบ่แบบว่า บ่เหลี่ยมบ่หยังเกินไปจังซี่นะเห็นบ่ยายบน อันนี้มันจะบ่เห็นห้อยตีนกา นั่นแล้วนะ เดือนกว่าเดือน ยายบนใส่วันที่2ที่3นี่ล่ะ วันที่2ที่3นี่ล่ะยายบนใส่เนาะได้เดือนกว่าน้อยๆนะพี่น้องตลับที่3นี่ยังบ่ทันเบิด ตลับที่3ยังบ่ทันเบิด บัดนี้ เนี่ยพี่น้องเบิ่งมาโหลดมา อันนี้คือวางมือสองมือนี่เองนะนี่ คือวางมือสองมือนี่เองนะนี่ยังไม่ได้ขนไปทิ้งนี่กล่องเปล่ามันเนี่ย คือสั่งมาเท่าไหร่กับบ่พอพี่น้องเนี่ยสั่งมาเท่าไหร่กับบ่พอ มื้ออื่นก็สิมาอีกสั่งมาอีก สั่งมาอีก เอาของเพื่อนอ่อน เอาของเพื่อนอ่อนส่งให้ลูกค้าก่อนสันนี้พี่น้อง เอานี่เด้อลักษณะมันจะเป็นสีเด้อกล่องเด้อจะไปหาซื้อทั่วไปนำตลาดหรือว่าจะไป สั่งนำแอป สีเหลืองสีส้ม อาจจะโดนของปลอมนะคะ พี่น้องเนาะอาจจะโดนของปลอม แต่ว่า ถ้าบ่อยากสั่งนำยายบลหมู่เจ้ากะ สั่งใน ตัวแทนเขานะคะ ของตัวแทนบริษัทเนี่ย เฮอร์เบิลเนี่ยพี่น้อง ยายบลก็ได้การแนะนำมาจากเพื่อนเช่นกัน บ่แม่นว่าอยู่ๆแล้วไปได้มาอยู่ๆแล้ว เป็นหยังคือจังได้มาใส่ได้นำเพื่อนนี่ล่ะคันบ่มาอยู่นำเพื่อนเนี่ยบนก็บ่ได้ใส่ดอกพี่น้องก็บ่รู้จักครีมตัวนี้ดอก หั่นล่ะ ผู้ใดสนใจก็ตามนั้นเลยนะคะ สั่งมาได้ หน้าสดก็เฮาก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว ตอนทาเฮาก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว กล้องนี่บ่มีแอปเด้อพี่น้องยายบลใส่กล้องของซัมซุงนี่ไม่มีแอปนะคะ เป็นกล้อง ของเขาโดยตรงนะคะ ไม่มีแอป งามก็ว่างามขี้ร้ายมันก็ออกมาตามนั้นเลย อันพี่น้องสิฮู้สิสังเกตนะคะ ถ้ามื้อใดยายบลตื่นขึ้นมาคือบ่ได้ ยังบ่ได้ล้างหน้าขึ้นมานั่งกินกาแฟ อันนั้นคือหน้าสดจริง ๆ นะคะ แต่มันก็บ่ได้มี รอยสิวรอยฝ้ามันยายบลบ่ได้หน้าเป็นฝ้านะคะ เป็นกระยายบลเป็นกระเป็นมีจุดด่างดำถ้ายายบลบ่ใส่แป้งใส่ครีมจะมีจุดด่างดำ ก็เนื่องด้วยที่เราไม่ค่อยได้สนใจหน้าแห้งกร้าน จะ60 ปีแล้วจะเอาอะไรมากมายกับผิวหน้าแม่นว่าพี่น้องว่าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าเฮาเป็นชาวไร่ชาวนาบัดนี้ พ่อยายบลอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวแล้วก็จะถ้าอยากจะได้ก็จะประมาณนี้นะคะยายบลแต่งเข้มก็นี่บ่ได้แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าตานี่ยายบลก็ เอาไอ้นั่น เขาเอิ้นหยังนะรู้นะเอิ้นเครื่องสำอางก็ยังบ่ถือเด้เอาทาขอบตานิดนึงแล้วก็ติดขนตา ขนตานี่เป็นขนตาแม่เหล็กนะคะ ขนตาแม่เหล็กแม่เหล็ก ที่ยายบลสั่งมาจากเพจเหมือนกันนะคะ ตลับละ 99 บาท ขนตาแม่เหล็กเฮาบ่ต้องใส่กาวหลอดเฮาบ่ต้องใส่อันนั้นเด้เฮาดึงออกมาเฮาสามารถแปะได้เลยพอแปะแล้วปุ๊บ เฮาก็จะใส่กล่องจังซี่ไว้พี่น้องนี่ใส่กล่องไว้ยามเฮาอยากใส่เฮาก็ออกมาทะเฮาก็ออกมาติด ถ้าเฮาบ่อยากนะเฮาก็ดึงออกเฮาก็มาใส่กล่องตัวนี้ไว้ใส่ได้หลายรอบนะคะ อันนี้คือ เว้าสู่ฟังซื่อๆดอก เว้าสู่ฟังสำหรับผู้นั้นเนาะ อันนี้ลิป matte ลิป matte จากเกาหลีนะคะ ตัวนี้ ซื้อมาจากร้านเสริมสวยเพื่อน เพื่อนเขาไม่ร้านเสริมสวยเขาขายให้ก็เลยเอามา100พี่น้อง อ่ะฮะละผู้ใดสนใจสั่งเข้ามานะคะสำหรับครีมเดี๋ยวโบจะออกไปส่งครีมไปก่อนได้สองสามออเดอร์ คนละสองละสองละสองแบ่งกันเดี๋ยวโบให้คนละสองละสองพี่น้อง ถ้าใส่ได้ใส่ดีแล้วจังค่อยติดต่อสอบถามเขามาใหม่ยังสั่งใหม่ถ้าสองนี่สองตลับนี่ใส่อาทิตย์แรกก็รู้ผลแล้ว ถ้าแพ้ดึกเข้าป่าเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ต้องไปเสียดายมันบ่ได้แพงอหย่างมากมายราคาหลักร้อยนะคะพี่น้องราคาหลักร้อย ถ้ามันไม่ดี ถ้าเราใช้แล้วมันแพ้มันก็เช็ดให้หน้าเฮาเสีย อย่าเสียดายนะคะทิ้งไปโลด แต่ว่าถ้ามันใส่ดีก็ใส่ต่อไปแล้วก็หาครีมบำรุงหาหยังมารักษาไว้นะคะ อย่าให้มันดำขึ้นนะคะ พี่น้องตามนี้เลยนะคะอ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้แค่นี้ละ